ถุงละ 50 ค่ะ
ตลาดชุมชนครับพี่น้อง ตลาดชุมชน
25 บาทค่ะ
ขายอาหารตามฤดูกาลครับผม หน้านี้หน้าฟักทองออกครับผม มันเจียว มันเจียวก็มีหน้านี้ มันเจียวหน้าฝน รับมาบ่ครับ หรือปลูกเองมันเจียว
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเอง โอ้ เพิ่นปลูกจั่งใดหน้าฝนคือได้ปลูก คือปลูกได้
ดินดีค่ะ
โอ้
50 บาท
ดินดี <laughs> เป็นมันเจียว เป็น
50 ด้วยค่ะ
ถั่วดินครับผม ถั่วลิสง บ้านนี้เป็นบ้านเศรษฐกิจเด้อครับพี่น้อง บ้านเศรษฐกิจ อาหารตามฤดูกาลครับผม บ้านดงเย็นนี่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือหวาย หวายเนาะ แม่นบ่ หน้านี้ น้อยหน่าครับผม น้อยหน่าหรือว่าบักเขียบ บักเขียบครับผม หลาย ข้าวโพด สาลี สาลี มีฮอดบักข้อครับพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลครับผม เห็ดก็มี บักพริกก็มี ปูดอง หน้านี้หน้าน้อยหน่าออกครับผม น้อยหน่า อันนี้คือเอิ้นว่าหยังก่อ อิหยังก่อนี่ฮะ หมากขี้ม่อนบ่ หมากม่อนบ่ หรือหมากหยังนี่ หมากเมาตินี่ โอ้ หมากเมาหน่วยใหญ่ครับผม หมากเมาเกษตรบ่ฮะ นี่ครับ ขึ้นชื่อที่สุดก็คือนี่ครับผม เป็นหวาย หวายขายยังไงครับผมนี่ ถุงละ
100 ค่ะ
ถุงละ 100 โอ้ เพิ่นมีแถมนำเด้อครับพี่น้อง เพิ่นสิแถมไอ้
ยานาง
ยานาง แถมยานางพร้อมครับผม ถุงละ 100 ถุงละ 100 ครับผม อันที่บ่ทันปอกเลยครับนี่
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน เลือกเอาครับผมพี่น้อง มักปอกหรือมักบ่ปอก มีทุกอย่างครับผม โอ้ นี่ครับ ของผู้เฒ่ามัก <laughs> กะปูครับผม ปู สดๆ เลยครับผม บ่ทันตาย ยังพากันย่างอยู่ครับนี่ หลายที่สุดก็คือหวายครับผมพี่น้อง ยาวไปเลยครับผม ยาว มีแต่หวาย มีแต่บักเขียบ ถั่ว คนขาย <laughs> เป็นจั่งใด ขายได้บ่ยาย พอได้ขายอยู่ รับสมัครคนขายเด้อ โอ้ รับสมัครคนซื้อเด้อครับพี่น้อง
บักกล้วยโบราณก็มี
หมากหยังก่อนี่เขาเอิ้น
กล้วย
หมากกล้วย
กล้วยเป็นต้นแหม น้อยเขาเอิ้นผู้เฒ่า
หมากกล้วยน้อย
คือบักพริกพวน
คือหมากพริกพวน
มันนางหวานอันนี้
หวานบ่ ยายขายจั่งใดครับ
กล่องละ20 บาท
กล่องละ20 บาท โอ้ ผมบ่เคยกิน
เอาไปลองมึง ชิมเบิ่ง
เอาไปซิมเบิ่งเนาะ
ชิมเบิ่งซะก่อนจั่งซื้อ
<laughs> ซิมเบิ่งซะก่อนจั่งซื้อติ ผมว่ามันสิแซ่บอยู่ มันสีเหลือง
ก่อนก็ได้
เอาให้ผมนะครับ ซื้อซอยยายเพิ่นก่อนครับผม เอาให้ผม40 บาทก็ได้ครับผม โอ้ วันนี้มันเต้น สดๆ อยู่เลยครับผม มันยังย่างได้อยู่ เต้นออกจากกองเลยครับ เอาเลยครับผม สองกองก็ได้ครับ
แยกถุงบ่
บ่แยกครับผม บ่แยก
ได้แถมให้อีก
ทางนี้มีหมากพริกพวน แม่นบ่ หมากพริกพวนนี่เนาะ เนี่ยเนาะ สีแดงๆ นี่ หมากพริกพวนครับ โอ้ อาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง
ของโบราณ
ของโบราณ อาหารโบราณ เนี่ยครับผม
เดี๋ยวยายแถมมาอีก
ครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ หมากผีพวน หมากผีพวนครับผมพี่น้อง หมากเม่า ปลอดสารพิษแน่นอนครับผม บักเขียบบ่ได้ฉีดยาดอก หวายก็บ่ได้ฉีดยา โอ้ย มาทางนี้ครับผม หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้จีนบ่ แม่นบ่ หน่อไม้จีนน้อยๆ ใหญ่สิเนาะ
ค่ะ
หน่อไม้ใหญ่ครับผม หน่อหนึ่งแกงเบิดเฮือนกินบ่เบิด <laughs> ว่ากินเบิดคุ้ม โอ้ มีฮอดตะกร้า กะต่า
แกงปลาดุก ต้มกระดูกหมู
กะต่า โอ้ ฝีมือเพิ่นครับพี่น้อง สานฮอดกะต่าขาย ยายสานเองบ่ครับ
บ่ค่ะ
ตาอยู่บ้าน โอ้ ตาสาน ตาเป็นคนสาน แผนกสานครับผม ยายแผนกขายพี้ครับ ยายเป็นคนขาย <laughs> โอ้ย รับสมัครคนซื้อเด้อครับพี่น้อง ว่างเปล่าเลย ทางนี้เขากระนวนครับผม อีกทางหนึ่งเขาขอนแก่น ผ่านไปผ่านมาซื้อเด้อครับพี่น้อง อาหารตามฤดูกาล มีสองฝั่งเลยครับ ฝั่งทางพุ้นก็มีเด้อครับพี่น้องพุ้น อาหารตามฤดูกาลครับผม หน้ากบขายกบ หน้าอึ่งขายอึ่ง ที่ว่ามีประจำก็คือหวายครับผม หน้าเห็ดก็ขายเห็ดครับผม นี่คือตลาดชุมชนครับผม
อันนี้เป็นเคียหมาน้อยนี่
พี่น้องเพิ่นเอามาขายเองครับ
นี่เคียหมาน้อยเคยเห็นบ่ หมาน้อย หมาน้อยอย่านั่ง
โอ้ เคยหยังก็ได้ เขาเอิ้น
เคียหมาน้อย
เคยได้ยินชื่อแต่ว่าบ่เคยเห็นต้นมัน
นี่แหละ
ยายปลูกก็บ่ครับ ปลูกบ่หรือธรรมชาติ
จ่งไว้มันธรรมชาติ
จ่งไว้ธรรมชาติ เคียหมาน้อย เฮาไปย่องย่องย่องบ่ มันสิเป็นคือ
คือวุ้นนี่แหม
คือวุ้น
เป็นน้ำ
เอาไปต้มอยู่บ่หรือมันสิเป็นเองมันเลย
บ่ ย่างแล้วเราก็ใส่ก้นปลาทูก้นปูก้นหยัง้
โอ
มันละ10 บาท
เขี้ยหมาน้อยครับพี่น้องเขี้ยหมาน้อย นี่ปลอดสารพิษแน่นอนครับผม
ยายขายดี
ผมบ่เคยกินเลย <laughs> แต่ว่าเคยได้ยินชื่อ
ผู้เฒ่าเพิ่นรู้อยู่
แม่น รุ่นไอ้นี่ที่รู้จักอยู่ครับผม
มาป่นปูป่นปลาใส่ล่ะซอยบักทั่วใส่น้ำ
โอ้
แซ่บเดะล่ะ
แซ่บแม่นบ่เขี้ยหมาน้อย มันเป็นยาเนาะยาเย็นแน่นอนเด้ผม
ยาเย็น
อันเนี้ย สันนิษฐาน เป็นคล้ายๆยานางนะครับผม
มันก็เป็นยาล่ะเพิ่นก็ว่า
ยาเย็นยาเย็นเครือหมาน้อยครับ
ยากไปผู้เฒ่าก็40 บาทสองตัว
คนซื้อมาแล้วครับผมบัดนี้
กล่องละ20 บาท
ซื้อซอยยายนะครับ <laughs> หมากกล้วยหมากกล้วย เพิ่นหมากกล้วย
กล่องละ20 บาท
เป็นคล้ายๆหมากพริกพวนมันสิหอมๆครับผม มันสิหอมๆ
เป็น
อ้าวนี่ล่ะอาหารธรรมชาติเป็นยาพร้อมครับ เป็นยา สมัยโบราณเพิ่น พากินนี่สิครับ สมัยก่อนบ่ทันได้มีดอกพวกเงาะบักอันนี้ <laughs> หากินอาหารตามธรรมชาติครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องนี่ทางนี้รถกำลังจอดครับ มันเป็นเส้นทางลัดครับผมเส้นทางลัดไปสิไปกสิณไปอุดรไปทางนี้ครับผมจากขอนแก่น แล่นเส้นนี้ครับผมใกล้ ไปกับกาฬสินธุ์นี่ครับผม ตลาดชุมชนครับผมตลาดชุมชนเด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาซอยอุดหนุนมีแต่ผู้ มีแต่สวครับผมมาขาย <laughs> กระปูดองก็มีครับผมผักอาหาร ผักตามฤดูกาลบ่ได้ฉีดยาได้ครับนี่ เนี่ยครับผมคนขายงามๆครับสวยๆข้าวโพดสาลี่ก็มีครับผม
แม่ค้าก็สวยๆค่ะ
แม่ค้าสวยๆ พูนครับผม สมัครคนซื้อเด้อครับยังรับสมัครคนซื้ออยู่ คือมีเบอร์โทรเบอร์หยังพร้อมนี่ขายหยังขายส่งบ่
บ่ค่ะเลขบัญชี
โอ้ สายโอนเลยโอ้มีฮอดเห็ดตะไคร้บาดนี้ เห็ดตะไคร้ไปไต่บ่ครับ ไปไต่เอา ไต่โคกสนามบินบ่ โอ้ยผู้เพิ่นเจียงปลา บ่คันผมไปหลงเลย <laughs> บ่ผมบ่ค่อยรู้จักโคกครับผม มันแก้วครับผมมันแก้ว หน้านี้มีมันแก้ว ปกติมันแก้วมันต้องเบิดฝนครับผมแต่ว่าหน้านี้เพิ่นปลูกจั่งใดคือยังซั้นเดะคือมีซั้นเดะ อยู่ฝั่งพู้นก็มีเด้อครับผมตลาดใหญ่เติบอยู่ครับ ตลาดชุมชนขายอาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง